สำหรับการงานของท่านที่เกิดในวันจันทร์ในช่วงระยะเวลานี้นะครับ ในช่วงนี้นะครับ คุณจะต้องเพิ่มความกระตือรือร้น หรือปลุกไฟในตนเองนะครับ เพื่อให้การทำงานนั้นประสบความสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ และในช่วงนี้คุณจะต้องใช้ทักษะการพูดการคุย การเจรจาติดต่อประสานงานกับผู้หลักผู้ใหญ่ หรือหัวหน้าในองค์กรของท่านนะครับ รวมถึงลูกค้านะครับ เพื่อให้งานนั้นสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีครับผม สำหรับท่านใดนะครับ ที่ทำงานเกี่ยวกับทางด้านงานขายนะครับ ต้องมีการพูดคุยเจรจาประสานงาน หรือจะต้องปิดงานขายให้ได้นะครับ ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่มีโอกาสดีๆเข้ามานะครับ มีโอกาสปิดงานขายได้ครับ ก็ขอให้ปิดการขายให้ได้นะครับผม ในช่วงนี้นะครับ หากท่านมีเป้าหมาย ขอให้ท่านมีความมุ่งมั่น พยายามทำในสิ่งที่ตั้งเป้าหมายนั้นให้สำเร็จให้ได้นะครับ ขอให้ท่านอย่ากดดันตนเองจนมากเกินไปนะครับ จะส่งผลให้ท่านนั้นไม่มีความสุขในการทำงาน ก็ขอให้ระมัดระวังในส่วนนี้ด้วยนะครับผม การงานของท่านที่เกิดในวันจันทร์ในช่วงนี้นะครับ ถือว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงมากนะครับ ก็ขอให้ท่านทำงานด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ ทำงานนั้นให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ และขอให้ท่านนั้นทำงานอย่างมีความสุขด้วยนะครับผม